พอทำไปเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยหนึ่งมีความมั่นใจมากขึ้นสองแล้วก็มีคนที่มาทักว่าเอ๊ะไปทำอะไรมาทำไมดูเด็กลงทำไมน่ารักทำไมนู่นทำไมนี่อะไรอย่างเงี้ยคนในครอบครัวก็ happy ทำไมเราเปลี่ยนไปเยอะแค่ปลูกผมเนี่ยแต่มันทำให้บุคลิกของเราดีขึ้น มั่นใจมากขึ้น เวลาทำงานหรือออกไปหาลูกค้าสวัสดีค่ะ ชื่อจันทราเรือนหลวงนะคะ ตอนนี้ทำผม FUE มาได้ประมาณ 8 เดือนแล้วค่ะเนี่ยค่ะ ตอนนั้นนี่ยอมรับเลยว่าเป็นปมด้อยของผู้หญิงคนนึงอยากสวยอยากงาม คือเป็นคนที่ต้องปิดต้องไว้หน้าม้าตลอด เพราะว่าตรงเนี้ยจะเป็นคนที่แบบ ลึกมากเลย ที่มันขึ้นนี่นะคะฟากนี้เนี่ยถึงตรงนี้เลย ล้าน แล้วก็ฟากนี้ก็ถึงตรงนี้เลยค่ะ แล้วเราเป็นคนที่ทำงาน เราจะเป็นคนทำงานที่ออกนอกพื้นที่หนึ่งในล้านด้วย และอีกอย่างหนึ่งพวกเราออกข้างนอก พวกดูพวกอสังหาริมทรัพย์เนี่ยมันจะต้องแดดร้อนนู่นนี่นั่นนั่น ซึ่งว่าเราก็ตอนแรกเราก็คิดว่าโอ้ยมันจะทำให้ผมเราไม่งอก เพราะมันร้อนมันอะไรเหงื่อมันไหล แต่จริงๆมันไม่ใช่ปัญหา พอปลูกปุ๊บเนี่ยประมาณ 2-3 วันเราจะดูตลอดใช่ไหมเป็นเรื่องปกติที่เราจะดูว่าวันนี้มันงอกเท่าไหร่มันยาวเท่าไหร่ยาวกี่เซนคือดู เอาง่ายๆเลย หลังจากปลูกปุ๊บแล้วเราก็เห็นมันดำพอดำปุ๊บเราก็ happy ทั้งชีวิตที่เราเกิดมาเราเห็นแล้วมันล้านอะไรเงี้ยไหมเราเห็นแล้วมันมีอะไรดำๆเข้าไปเนี่ยหน้ามันปุ๊บหน้ามันก็จะเปลี่ยนละ เปลี่ยนออกมาอะไรมาแล้วก็ตั้งแต่วินาทีนู้นแล้วเราก็เริ่มส่องกระจกมันสวยขึ้น เพราะว่าตรงนี้มันไม่แหวงอะไรเงี้ย2 วัน 3 วันเราก็เห็นมันเริ่มงอกนุ่มยาวนี่ยาวยาวที่นี่หน่อยๆอะไรอย่างเงี้ย ถ้าถามว่าคุ้มค่าไหมโคตรคุ้มเลย คุ้มมากๆมีความคิดว่า ช้าไปอะ ช้าไปที่ตัดสินใจมาหรือว่าช้าไปที่มาทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราน่าจะมาทำตั้งนานแล้ว ปลูกผมแล้วดูดีต้องมาปลูกที่ MED MASTER CLINIC ค่ะ สุดยอดเลย